วัสดีค่ะวิถีคนสุรินทร์กับไกด์แพทคลิปนี้ค่ะเนื่องจากว่ามีทุกท่านที่ชมในช่องนี้อยากชมผ้าคลุมไหล่สุรินทร์ซึ่งมีเยอะมากแต่ขออนุญาตยกตัวอย่างที่เป็นผืนนี้มาให้ชมเผื่อว่าสนใจเนื่องจากว่าหาได้เจอน้อยค่ะก็เลยมาโพสต์เป็นคลิปแรกสำหรับผ้าคลุมไหล่ที่ทอสีตะกอแล้วก็เป็นสีที่สวยงามมากๆเลยเป็นออกน้ำตาลนะคะก็คือทอเป็นลายดอกมะลิหรือว่าจัสมินนะคะนี่ไม่ใช่สีจริงค่ะ 1,650 บาทเป็นย้อมสีธรรมชาติค่ะเพราะฉะนั้นราคาจึงค่อนข้างเหมาะสมเนื่องจากว่ากว่าจะย้อมสีธรรมชาติได้เป็นสีออกนะคะเป็นออกน้ำตาลอันนี้ไม่ใช่สีจริงค่ะเดี๋ยวให้ชมสีจริงค่ะเนี่ยนี่คือเดี๋ยวค่อยดูแสงไฟค่ะเนื่องจากว่าถ่ายทำนี่ค่ะนี่คือสีจริงค่ะเพราะว่าเจอนี่คือสีจริงอะสีจริงค่ะตอนนี้สีจริงเพราะว่าถ่ายทำกลางแดดค่ะที่ร้านเนาะแสงมันก็จะถูกกระทบนะคะเป็นสีจริงค่ะสวยงามมากเลยทอสีตะกอหน้าหลังจะเหมือนกันนะคะสวยงามมากๆเลยค่ะอย่าให้ท่านที่นี่ไม่ใช่สีจริงค่ะเจอแสงเนาะอันนี้ก็ไม่ใช่สีจริงค่ะเนี่ยชมด้านในค่ะด้านนอกด้านในเหมือนกันเลยค่ะนี่คือสีจริงด้านนอกด้านในค่ะสวยมากๆเลยค่ะแพทย์เห็นแล้วก็พลิ้วอาบน้ำยาเรียบร้อยพร้อมกับนำมาสวมใส่เป็นสบายไหมใส่แล้วดูแล้วแพงค่ะเพราะว่าไม่ค่อยเห็นจึงนำมาโพสต์สำหรับท่านที่สนใจผ้าคลุมไหล่ผ้าไหมสุรินทร์ค่ะเป็นทอสีตะกอค่ะกว่าจะทอได้แบบนี้นะคะก็ถือว่าไม่ง่ายไม่ยากเพราะทอสลับกันไปทอละทีละ2ตะกอนะคะจะออกมาเป็นลายจัสมินหรือว่าดอกมะลิค่ะนี่ค่ะเป็นเนื้อผ้านุ่มอาบน้ำยาแล้วค่ะนะคะมีชายครุยด้วยสำหรับเป็นผ้าคลุมไหล่ที่สวยงามค่ะสนใจติดต่อมานะคะคนรับชมช่องนี้กว่า 13,300 คนติดตามแล้วจะถึง500แล้วเนี่ยเกือบประมาณเกือบ 15,000 คนติดตามแล้วนะคะรับชมจากทั่วไทยเนี่ยช้านะคะจะไม่ได้รับชมจะไม่ได้เห็นได้รับชมแต่ว่าจะไม่ได้สินค้าเนื่องจากว่าอาจจะมาชมอีก1ปีอีก3เดือนไม่มีสินค้าแล้วค่ะชมตอนนี้ตัดสินใจตอนนี้เลยค่ะ 0812571709 0812571709 โทรมาก่อนได้ก่อนเลยนะคะแต่ว่าต้องเงื่อนไขของเราคือโอน 100% ค่ะนี่เลยค่ะ1ผืนค่ะสวยไหมคะแพทเห็นแล้วยังอยากได้เลยค่ะแต่ว่าอยากให้ท่านที่อยู่ต่างจังหวัดได้ครอบครองค่ะโทรมาด่วนเลยจ้ะ 0812571709 0812571709 คนชมช่องนี้ 13,500 คนติดตามถ้าช้าคุณจะไม่ได้เนื่องจากว่าอาจจะมาชมเดือนหน้านะคะสัปดาห์หน้าไม่มีแล้วค่ะหมดแล้วหมดเลยค่ะเพราะว่าไม่มีการทอซ้ำค่ะติดต่อมาด่วนเลยจ้า